ก็จะออกแดงแป๊ดเลยเห็นไหมครับนี่ดูถ้าเกิดอันไหนที่ไม่โดนแดดมันก็จะสีเหลืองครับ อันนี้คือไผ่อะไรเอ่ยจำได้ไหมอันนี้คือไผ่ด้ามพร้าสีทอง ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่กับกอไผ่ที่สวยงามสวยงามจับใจอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่าอะไร อันนี้คือด้ามพร้าครับ ด้ามพร้าสีทองนะ Gigantochloa ligulata แต่มันเป็นสีทองครับ แต่เวลาเราโดนแดดเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็อ่อนๆเนี่ยมันจะไม่ทองธรรมดานะเห็นป่ะมันจะออกชมพูด้วยนะครับ นี่ก็ต้องขอขอบคุณแบลีครับ ได้มานานแล้ว จริงๆมันเป็นลูกน้องของแบลีนะครับเนี่ย ลูกน้องแบลีให้มา เพราะว่าช่วงที่เราไปซื้อพันธุ์เนี่ย ลูกน้องแบลีเขาก็ขายพันธุ์พวกไผ่บางมาให้เรา แล้วก็เขาก็เลยแถมอันนี้มาให้ด้วย ซึ่งก็โหประทับใจมากนะครับ แม่พันธุ์มันอยู่ที่แปลง หนองชะอมครับ แต่นี่เราเป็นกิ่งตอนแล้วก็มาโตที่นี่กำลังจะขยายจำนวนอยู่ครับนี่ แล้วเท่าที่ลุงรู้นะ ตัวนี้น้อยมากๆที่ใครมีนะครับ เจ้าเพลิงนะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดโดนแดดนะครับ ฝั่งที่โดนแดดมันจะออกชมพูแดงๆนะครับ เห็นไหมครับ แต่ฝั่งที่ไม่โดนแดดเนี่ยฝั่งเนี้ยมันก็จะเป็นสีเหลืองพื้นเหลืองครับ เห็นไหมครับ สวย ตัวนี้ก็จึงถือว่าเป็นของมีน้อยครับ มีท่านหนึ่งก็ขอขอบคุณเขาสั่งไว้แต่ว่ายังไม่ส่งสักทีเพราะลุงเองก็โอ้โห ไม่หวงอะครับ แต่ว่าก็รอให้มันมีปริมาณ ตัวนี้ ก็ตอนได้ด้วยนะ แต่ไม่หมูเท่าไหร่นี่ละตอนมานะครับเนี่ยแม่พันธุ์นี้ตอนมานะครับ ตอนมาก็มาขยายอีกนะครับก็จะออกแดงแป๊ดเลยเห็นไหมครับเนี่ยดูถ้าเกิดอันไหนที่ไม่โดนแดดมันก็จะสีเหลืองครับ อันนี้คือไผ่อะไรเอ่ยจำได้ไหมอันนี้คือไผ่ด้ามพร้าสีทอง นี่ดูดิโอ้โหมันก็แปลกดีเนาะถ้าเกิดอยู่ในหุ้มเนี่ย ข้อเสียคืออะไรมีขน นิดๆหน่อยๆนะก็ต้องยอมนะครับมันก็มีขน โอเคนะครับด้ามพร้าสีทองครับต้นพันธุ์ด้ามพร้าสีทองครับมีจำนวนหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ อันนี้ยังหายากอยู่นะเพราะว่าของมันเพิ่งเริ่มครับ อันนี้ยังไม่สวยเต็มที่นะสีสันยังไม่ค่อยออกเต็มที่เพราะว่า ชำรอดแล้วนะครับเป็นกิ่งตอนแล้วก็เอามาชำรอดแล้วนี่นานแล้วนะกระถางนี้รากแน่นแล้วล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ